ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยเนาะวันนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขเด็ดๆของหลายๆสำนักนะคะของ แม่ครูปูดำของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินแล้วก็ แล้วก็ ปู่ไม่มีวัดปู่บ่มีวัดนะจ๊ะเนาะแล้วปู่สถานธรรม ปู่สถานธรรมนี่ทางอุดรนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็เซียนทั้ง ทั้ง มีทั้งเซียนเซียนขาดปั้ดแล้วก็ของพ่อปรีชาเนาะแล้วก็ หลายท่านเลยเนาะ ก็ชุดนี้ก็ถือว่าเด็ดแล้วนะคะ ก็จัดมาเด็ดๆฮะมา ส่วนตัวส่วนตัวก็เน้นของของแม่ครู ของปู่ดำนะคะ ซึ่งก็ได้ปล่อยตัวเลขมาต่องวดแล้วนะคะ ก็รอตัวเน้นย้ำในวันที่ เพราะแม่ครูจะทำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันนี้ก็ นำเสนอตัวนี้ไปก่อนเนาะ เลขสี่ตัวมา มีเจ็ดมีห้ามีหนึ่งมีเก้านะคะ มี ในวงก็มีเจ็ดสามเก้าห้าวงที่เจ็ด เก้าห้าหรือเก้าห้าเจ็ดนะคะ สามารถสี่ตัวนี้สามารถ อาจจะมาบนมาล่างก็ได้นะคะ งวดที่แล้วก็เก้าศูนย์เนาะ แล้ว เลขที่ ปูดำบอกมานะคะ ก็คือเจ็ดเก้าและหนึ่งเก้านะคะ ก็รอโค้งสุดท้ายนะคะ งวดที่แล้วแตกบนแตกล่างเนาะ แอดหาของเก่าไม่เจอเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะให้ดูของเก่านะคะ แต่ เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ ของแม่ครูปูดำเนาะ สามเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้านะคะ แต่เราจะสามารถชื่นชอบชุดไหนเราก็จัดเอาเลยนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะของพระอาจารย์วัดดวงนาเพลินน้องงวดที่แล้วก็หกศูนย์นะคะ มางวดนี้ผี ผัวเมียมาบอกตัวเลขอีกแล้วแปดห้าห้ามีเจ็ดห้าและแปดห้าเน้นห้าห้าค่ะ มีอยู่สามชุดนะคะ เคยเข้ามาหลายงวดติดเนาะทุกอย่างก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็อาจจะจะกลับมาอีกครั้งเนาะ ไม่แน่นะคะ งวดนี้ก็แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับ ตัวเลขทางอื่นได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะของ ปู่โบมี่วัดนะคะ เลขลอยนั่งสมาธินั่งสวด แล้วก็ขอตัวเลขเนาะตัวเลขลอยมาใส่ตากพระอาจารย์ตัวแดงๆ หกศูนย์ ศูนย์สามนะคะ ตกมาเป็นศูนย์สามนะคะจับเป็นสามตัวเป็นหกศูนย์สามและตัวรองหนึ่งสี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ใช้ยาปู่บ่มีวัดนะคะ เช้าๆเสียงไม่ค่อยดีเสียงแตก จะช้าจะไรก็เสียงแตกเนาะพี่น้องจ๋าทนฟังเสียงหน่อยเนาะ ปู่สถานธรรมกาจากช่องคนมีโชคชาแนลเนาะ ภูมิ ภูมิมาบอกหรือเป็นนางฟ้าก็ปู่ก็ไม่แน่ใจเนาะแต่งชุดสวยมาบอกนะคะแต่งชุดสีขาวสวย มาบอกห้าแปดมีแต่คนบอกห้าแปดห้าแปดเนาะ ถ้าเราซื้อเราต้องกลับเผื่อด้วยนะคะห้าแปด แปดห้าด้วยนะคะแล้วก็คน คนสุดท้ายมาบอกหกแปดก็เลยจับเป็นสามตัวหกห้าแปด นะคะปู่ให้มาอย่างนี้เนาะตัวรองแปดหกและหกห้าเอสตัดให้เลยเนาะเผื่อกลัวลืมตัดนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะของ เซียนขา ชัยภูมิเนาะปู่ศรีเกตนะคะให้มาแล้วเนาะ สองหกเจ็ดตัดเล่นสองหกหกเจ็ดและสองหก โทษค่ะและสองเจ็ดนะกันที่เก้าเจ็ดเนาะหกกับเก้าชอบมีปัญหากันนะคะ ก็ ชื่นชอบก็ แคปไว้เลยค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าที่หกศูนย์ตรงๆเนาะเอสก็เขียนไม่ได้ลงช่องเนาะเพราะว่าตัวลงไม่ทันเลขทูปหกศูนย์เก้านะคะ มางวดนี้ค่ะ ต่อไปค่ะของพ่อปรีชาค่ะงวดที่แล้วตรงๆหก เก้าศูนย์นะคะรอบนี้ก็ให้มาแล้วต่องวด ห้าสี่หนึ่งหรือสี่ห้าหนึ่งเนาะ ก็มี ห้าห้าสองหกสี่เจ็ด ขีดเส้นใต้ที่ห้าสี่หนึ่งและห้าห้าสองค่ะ บนสี่หนึ่ง มีสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าสองเน้นที่สี่หนึ่งค่ะ ล่างห้าหกห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ดแปดเน้นที่ห้าหกและห้าเจ็ดค่ะรอโค้งสุดท้ายอีกนะคะว่า พ่อปรีชาจะเน้นย้ำ ตัวเลขไหนให้นะคะ หกเก้าศูนย์เสียดายมากค่ะ ต่อไปค่ะเซียนขาดปัดค่ะงวดที่แล้วก็เก้าศูนย์เต็มๆเนาะเอสก็ไม่ได้ลงเช่นเคยเนาะ ก็จะมีหลายคลิปนะคะงวดนี้มาวิ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองหกเจ็ดสอง เม็ดเดียวเจ็ดสองนะคะวงกลมให้แล้วนะคะเจ็ดสอง ล่างวิ่งสี่ สี่เจ็ดสี่ห้าสี่เก้าเน้นที่สี่เจ็ด เราโค้งสุดท้ายอีกนะคะว่าจะมีตัวเลขเพิ่มหรือเปล่าหรือเน้นย้ำตัวเดิมนะคะ แคปเลยค่ะ จากช่องมหาเฮงเนาะ เจี๊ยบชาแนลมหาเฮงต่อไปอาจารย์ยาค่ะหลักกิโล งวดที่แล้วปู่ทหารให้มาเก้าศูนย์หกศูนย์ เก้าศูนย์ตรงๆเม็ดเดียวศูนย์หกออกหกศูนย์นะคะงวดที่แล้วเนาะ งวดนี้ฝันว่าปู่ทหารมาบอกเลขอีกแล้วปู่บอกว่าเห็นหลักกิโลเงียบๆก็เลย มาให้ตัวเลขนะคะคนจะได้ถูกกันเยอะๆเนาะ ในฝันอาจารย์ยาพูดแบบนี้เนาะ ให้มาหกห้าศูนย์และหนึ่งห้าศูนย์ เพิ่มเติมแปด ขอโทษค่ะเก้าแปดเก้าและตัวกันศูนย์หกหนึ่ง ปูทหารมาให้ตัวเลขก็คือ สองตัวห้าศูนย์และเก้าแปดนะคะก็คือเอสตอนแรกวงตัวนี้ไว้พอดีได้มา ดูอีกครั้งก็ วงกลมที่ห้าศูนย์ เก้าแปดระวังหกด้วยนะคะอาจจะเป็นหกแปดก็ได้เนาะ หกหนึ่งจะเป็นเก้าหนึ่งก็ได้นะคะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ชัดเจนเนาะ ต่อไปค่ะของ ยายบุญค่ะงวดที่แล้วก็หกศูนย์เก้าศูนย์ตรง เก้าศูนย์หกศูนย์บนล่างนะคะเลข ขอเลขกระดูกโบราณหนึ่งร้อยปีที่จังหวัดสุรินทร์เนาะงวดที่แล้วแอดก็เห็นนะคะแต่ไม่ได้ลงเนาะ งวดนี้ก็เลยเผื่อออกอีกก็เลยเอามาลงนะคะเลข ปูบอก ปูบอกว่าศูนย์ไม่มานะคะว่าศูนย์ไม่มามี แปดห้าสองและแปดห้าห้าสองและแปดสอง ล่างสี่หนึ่ง สี่หนึ่งส่วนห้าศูนย์นี่เอสลงให้นะคะเพราะว่า ยายบุญหลุดปาก ห้าศูนย์นะคะแต่ไม่ใช่เป็นห้าสองเนาะ อาจจะเป็นเลขปริศนาก็ได้นะคะตัวเลขมีแค่นี้เนาะ ตัดเล่นเอาเนาะเน้นที่ห้าสอง กับสี่หนึ่งค่ะ จะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ศูนย์ไม่มานะคะเลขยายบุญนะคะ เลขกระดูกผีโบราณหนึ่งพันปีนะคะศูนย์ไม่มาเขาว่าอย่างนี้เนาะ พิจารณาได้นะคะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเป็น นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ไปหาลอตเตอรี่หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะคะทกเดี๋ยวหาไม่ทันเนาะ แต่เอสก็จะไปหาเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้จะซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ตั้งใจซื้อเพราะว่า เลขตรงกันหลายสำนักเนาะหรืออาจจะออกตัวแทนก็ได้เนาะ ก็ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ